สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 29 มกราคมนะคะ คุณได้ The Tower กลับหัว ส่วนเขาเป็น 3 ถ้วยกลับหัวนะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์มีปัญหากันอยู่นะคะก่อนหน้านี้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันนี้นะ ก็น่าจะเป็นปัญหาที่มันสะสมมานานนะคะ กรณี The Tower แล้วก็ 3 ถ้วยกลับหัวตรงเนี้ยเมย์มองว่าคุณสามารถเยียวยาได้ ช่วงเวลาเนี้ยวันนี้เป็นช่วงเวลาที่ perfect นะคะ พลังงาน perfect timing ขึ้นมาบอกว่าคุณควรจะเคลียร์ใจกัน ถ้าเกิดวันนี้เปิดอกคุยกันยังสามารถที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่เปราะบางตรงนี้ไว้ได้นะคะ หรือถ้าคู่ไหนเลิกกันแล้วอาจจะหมายถึงการกลับมาคบหากันได้ใหม่ ถ้าเกิดว่ามีฝ่ายหนึ่งที่ติดต่อไปแล้วก็ขอเคลียร์นะคะ มีความหวังขึ้นมาแล้วนะคะ เนื่องจากว่ามี perfect timing แล้วก็มี children ตรงนี้หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ การ rebirth การเกิดใหม่อะไรแบบนี้พลังงานใสๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครยังคิดถึงคนรักเก่ายังอยากที่จะกลับมารักกัน ยังอยากที่จะปรับความเข้าใจเนี่ยลองดูนะคะ วันนี้ติดต่อนะคะ อาจจะเป็นตัวชาวส่องหรือว่าตัวเจ้าชะตากันก็ได้นะคะ